คู่เอกของรายการศึกจิตเมืองนนท์ครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับโปรโมเตอร์สมจิตแว่นแก้วจัดประจำวันจันทร์ที่ 14 มีนาคม 2559 เพชรนรินทร์ ปอเป็กโก้หรือว่าเพชรนรินทร์ลูกเขานาในครับ ทำดับบี้ไฟแดนใต้เจอกับขาวสนิทดราก้อนมวยไทย 107 ปอนด์อยู่ที่เพชรนรินทร์นะครับขาวสนิทมา 108 ปอนด์ ขาวสนิทนี่เป็นคนล่าสุดนะครับที่ได้คู่ดูเดือด7สี ในการชกกับทางด้านของโกโก้แปะมินบุรีครับได้เงินมาแบ่งกันคนละ 700,000 บาท ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่เพชรนรินทร์นะครับต่อ 7-1 ทีเดียวครับ ต่อแพงครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที เป็นงานยาก ของขาวสนิทแน่นอนครับชื่อมวยชั้นมวยนี่อยู่ที่เพชรนรินทร์ครับวันนี้ได้2 ปอนด์จะมีผลหรือเปล่าครับ แต่หัวใจน่ะ1,000,000%อยู่แล้วนะครับ เดินครับขาวสนิทเพชรนรินทร์วางแข้งซ้าย แข้งขวาไม่ได้ กระแทกหมัดโอ้โหหมัดขวาครับเพชรนรินทร์ครับ ฮุกซ้ายเสียบ พลิกหาเหลี่ยมตีตีขวาครับขาวสนิท เพชรนรินทร์ตีซ้ายครับขาวสนิทแทงขวาไป ขยับเข้าหาครับ ต่อยลำตัวแทงซ้ายครับเพชรนรินทร์ครับขาวสนิทตีเข่าขวาครับ เพชรนรินทร์ตีขวา ปัญหาคือเสียงเชียร์ไม่ค่อยมีนี่สิครับ เซียนมวย อ้าวถีบขวาครับ ฮุกซ้าย แทงเข่าขวาครับ แข้งขวาของขาวสนิท เพชรนรินทร์ เจอขวาครับแทงขวาโต้ครับ สู้ทุกลูกครับ ขาวสนิทนี่สู้ทุกลูกครับเพียงแต่ว่า เพชรนรินทร์นี่ได้ลูกชัดเจน นี่ครับ หมัดมาครับหมัดต้องมาครับหมัดมาเร็วเลยครับยก3หมัดมาแล้วครับ แต่ว่าเพชรนรินทร์ครับแทงเข่าซ้ายแล้วก็ขวางด้วยขวา หมดยกครับ ก็มีเสียง โห่ฮาเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามวยหลุดค่อนข้างจะเยอะนะครับวันนี้ มวยเล่นไม่ได้เสียนี่เซียนมวยก็ไม่ค่อยชอบครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคร้ายของโปรโมเตอร์ครับชูกำปั้นนะครับ ชูกำปั้นมาเลยครับทางด้านของทีมงานของขาวสนิท เนี่ยโชคสตูลครับ แล้วก็สารวัตรเชษฐ์ครับพันตำรวจตรีสุรเชษฐ์เดชพันธ์ครับ นักมวยเนี่ยสู้สุดใจครับเพียงแต่ว่าเนี่ยครับเดินเข้าไปเจอแข้ง แทงซ้ายครับเพชรนรินทร์ ฟันศอกขวาครับขาวสนิท ตีขวาไว้ขาวสนิท เพชรนรินทร์ล็อกก็ตีขวาครับดูครับ ต่อยไปสามหมัดตีเข่าทีเดียวนี่หายจ้อยเลยครับ พยายามครับยังพยายามครับยังมีลูกพยายามครับจับตาดูแล้วกันครับว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าครับ หรือว่าบางทีก็จะผิดหวัง ไพฑูรย์กบกลางครับแยกออกมาครับขาวสนิทขยับเข้าหาครับเพชรนรินทร์ไม่แลกไม่ปะทะโอ้โหรอบวกครับรอบวกครับ รอบวกครับอยู่ที่ลูกหนักแล้วครับถ้าเกิดรอบวกนี่แล้วก็ความซวยของใครนะครับจังหวะบวก เอาละครับเสียงเจียวจ้าวขึ้นมาครับเจียวจ้าวขึ้นมาแล้วครับนี่แหละครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าครับเอาแข้งขวาไม่โดน อ้าวหมัดครับ เจาะยางเจอแข้งขวากำปั้นขวาครับ เตะไม่โดนอีกจะหลวมไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเจอแข้งขวาของเพชรนรินทร์ครับหมัดเจอศอกขวาดักไว้ ตีเข่าซ้ายครับขาวสนิท แล้วก็ขวางครับ ขอหายใจก่อนเถอะ ลุยต่อครับขาวสนิท แต่ตัวดำเมี่ยมนะครับ หมัดโอ้โหอัปคัตซ้ายแล้วกำปั้นขวาตรงครับเจาะยางครับกำปั้นซ้ายขวาครับ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างเพชรนรินทร์ป้องกัน ต่อยไม่ถึงอีก เดิน เดินต่อยลำตัว มีต่อยล่างสลับบนครับ ซ้ายขวาซ้ายแม่ฮุกซ้ายไม่โดน ฮุกซ้ายขวาตรงครับ กำปั้นขวาครับแม่เพชรนรินทร์นี่ถอยปูเลงปูเลงแล้วนะครับ แล้วก็ป้องกันครับ ได้เชียร์ครับแบบนี้ชกแบบนี้ได้เชียร์ครับ เอาหูกำปั้นขวาแข้งขวาไปพยายามจะบวกครับเอาฮุกซ้าย ต่อยแม่ต่อยไม่ถึงเจอเข่าขวาของเพชรนรินทร์ เจอขวามาครับขวาสนิทตีขวาครับ ยังครับ ยังพอมีเวลา ต่อยลำตัวครับเจอขวาขวางไว้ โอ้พยายามทุกทางครับ โดนขวางไปแล้วครับหมดยกสี่ ชาวต่างชาติ177คนนะครับ 797,250 ครับยอดค่าดูค่าชมเก็บได้ยกสุดท้ายครับต่อไกลไร้ราคาครับ ทางด้านของเพชรนรินทร์ ปอเป็กโก้อยู่ที่ขาวสนิทแล้วครับ เนี่ยครับต่อยลำตัวแล้วก็ฮุกซ้ายบน ดักแทงเข่าซ้ายแล้วครับเพชรนรินทร์เลือกออกครับขณะที่ขาวสนิทเลือกไม่เยอะครับ มีทางเลือกไม่เยอะก็คือหมัดแล้วก็ศอกหมัดแล้วก็ศอกแต่ว่าต่อยไม่โดน ผลักออกครับเพชรนรินทร์ไม่เล่นด้วย มันพลาดกันได้ครับ ไม่เล่นด้วย กรรมการไพฑูรย์ครับแยกออกมายังมีเวลาครับยังมีเวลา เดินเขี่ยขาหน้าฮุกซ้ายมาต่อยลำตัว แล้วก็เพชรนรินทร์ครับกอดไว้ครับ เจาะยางครับ กอดไว้ก่อนครับโผล่เข้ากอดไว้ก่อน โอ้ยากแล้วครับตอนนี้เกมของขาวสนิทดราก้อนมวยไทยครับดราก้อนมวยไทยนี่ก็เป็นสีเสื้อทางภูเก็ตแหละครับเพียงแต่ว่าเจ้าตัวนี้มาซ้อมอยู่ที่ซอยเสือใหญ่ครับค่ายมวยสอเดชพันธ์ครับ หัวใจล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหัวใจอย่างเดียวไม่พอครับ อาวุธฝีมือต้องมาด้วยกันครับวันนี้ไม่มาครับ ลูกหนักก็ไม่มาด้วยครับ ก็สร้างความลำบากใจให้กับเพชรนรินทร์อยู่เล็กน้อยครับ ถอดใจไปเองแล้วครับขาวสนิท แพ้สนิทครับแบบนี้ครับ49473 เสียงนะครับคะแนนออกมาครับ ชยุทธขำนเรศธนดลอยู่เบิกวรศักดิ์ภักดีคำครับ กรรมการไพฑูรย์ครับรวบรวมคะแนนไม่มีปัญหาครับเพชรนรินทร์ ปอเป็กโก้ครับได้รับการชูมือ ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นนะครับ โลตัสต่อเทวินหรือว่าโลตัสเพชรรุ่งเรืองก็